อ่ะเดี๋ยวมาดูครับแบตเตอรี่ลูกค้าฝากชาร์จนะ ลูกนี้ไฮไลท์หน่อย นะ ช่องที่หนึ่งน้ำ เดือดขึ้น ช่องที่สองนิ่ง ช่องที่สามนิ่ง ช่องที่สี่นิ่ง ช่องที่ห้าเดือดปกติ ช่องที่หกเดือดปกติ ลูกนี้เป็น FB F 3000นะ100แอมป์นะลูกค้าบอกว่ารถสายจอดนะจอดนานมากนะ ปรากฏว่าน้ำนี่เดือดแค่3ช่องนะ อีก3ช่องไม่เดือดก็คือช่องที่2 3 4ช่องเนี้ย2ช่องนี้ติดกันเลยเนี่ย ไอ้3ช่องติดกันเลยเนี่ยไม่เดือด นะชาร์จมาประมาณชั่วโมงกว่านะตอนแรกเอาเครื่องเพชรคีบ กระตุกขึ้นมาก่อนนะใช้โหมด4แล้วก็ตอนนี้เอาเครื่องเชื่อมมูฟาดต่อนะแต่ว่าเครื่องเพชรมาชาร์จลูกนี้แทนนะ ลูกนี้ชาร์จปฏิกิริยาดีแต่ว่าแผ่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ นี่น้ำขึ้นทุกช่อง ฟองขึ้นทุกช่องลูกนี้ basic ธรรมดานะไฟหมดกดจืดมานะแต่ลูกนี้ไฟหมดกดจืดมาเหมือนกันครับแต่ว่าจืดมาแค่3ช่อง ผมวัดดูแล้ว ก็คือช่องที่มันเดือดเนี่ย ช่อง1ช่อง5ช่อง6เนี่ย มัน น้ำกรดมันเข้มข้นปกติแต่ว่า3ช่องเนี้ย ช่อง1ไอช่อง2ช่อง3ช่อง4เนี่ยมันน้ำมันจืดอยู่นะ ไฟมาเหลืออยู่แค่11โวลต์นะ น่าจะต้อง งัดวิธี ดิบๆขึ้นมาแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่าเราทำอะไรต่อไปนะโอเคนะครับ